อัลฮัมดุลิลลาฮ์วะศอลาตุวะสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนนบียินาวะฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาอัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูสนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่ากิตาบุลมุฟีดฟีมุฮิมมะติตเตาฮีดเป็นหนังสือตำราที่รวบรวมสาระสำคัญในการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงหนังสือตำราของท่านศาสตราจารย์ดร.อับดุลกอดิร บินมุฮัมมัดอัลตอโซฟีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านก็ได้รวบรวมหนังสือตำราที่เป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของหลักการศาสนา ก็ถือว่าเป็นหนังสือตำราหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของหลักความเข้าใจเบื้องต้นสำหรับนักศึกษาหรือนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในมหาวิทยาลัยวันนี้อยากที่จะนำเรียนประการหนึ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันที่เรานั้นจะต้องศึกษาเบื้องต้นนั่นก็คือคำว่าอัลกุฟรูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คำว่าอัลกุฟรูหรือว่ากาเฟร การปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประเด็นที่มีความสำคัญเพราะเนื่องจากว่าคำนี้เนี่ยอยู่ในอัลกุรอานมากมายเป็นคำที่อยู่ในอัลกุรอานบางคำพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้คำว่า กุฟรุนการปฏิเสธแต่ไม่ถึงขั้นเป็นการปฏิเสธที่อยู่ในระดับตกศาสนาก็มี อย่างเช่นว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอังซะลัลลอฮุฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอังซะลัลลอฮุฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนว่ามันลัมยะฮกุมบิมาอังซะลัลลอฮุฟะอุลาอิกะฮุมุซซอลิมูน โองการเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาลงรายละเอียดในความเข้าใจของชาวซะลัฟในอดีตเนี่ยบางครั้งเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ นำไปสู่การตกศาสนาแต่ถ้าหากว่าเราได้ศึกษาไม่ว่าจะเป็นคำว่ากุฟรนที่อยู่ในอัลกุรอานหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีเนี่ย มักที่จะ ใช้คำว่ากุฟรนแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการปฏิเสธที่ตกศาสนาอย่างเช่นซิบามุนมุสลิมฟูซูกุนวะกีตาลูฮุกุฟรุน การด่าทอพี่น้องด้วยกันการเข่นฆ่าพี่น้องด้วยกันถือว่าเป็นการปฏิเสธ คำว่าปฏิเสธตรงนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ได้หมายความว่าเป็นการปฏิเสธที่ทำให้ตกศาสนา หรืออีก คำพูดหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงบรรดาสตรีต่างๆที่เป็นภรรยา มักที่จะปฏิเสธคุณงามความดีของบรรดาสามีเมื่อเวลาหยิบยื่น ท่านนบีได้กล่าวว่ายักฟุรนันอาชีรบรรดาสตรีเนี่ยมักที่จะอะไรลืมบุญคุณปฏิเสธบุญคุณของบรรดาสามีที่มอบให้แก่นาง ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราอธิบายคำว่ากุฟรุน ด้วยกับความเข้าใจของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดฟิตนะห์ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงคำว่ากุฟรุน ในหลักภาษาแล้วก็ ชนิดต่างๆของมันไม่ว่าจะเป็นความหมายของคำว่าปฏิเสธชนิดของการปฏิเสธใหญ่แล้วก็ชนิดต่างๆของการปฏิเสธเล็กลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความหมาย ในสาระแรกเราก็จะมาพูดถึงคำว่า กุฟรุนการปฏิเสธศรัทธาคืออะไรในด้านภาษา คำว่ากุฟรุนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในหลักภาษาเนี่ย อาจจะหมายความว่าอันจูฮูด การปฏิเสธ การไม่ยอมรับ วะอัสลูฮูมินัลกัฟริวะฮุวะซัตรุ วะตักติยะ คำว่ากุฟรุนในด้านภาษาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเดิมๆนั่นก็คือเป็นการปกปิด เป็นการครอบสิ่งหนึ่ง อย่าให้มันโผล่ออกมา วะยูกอนกะฟารชัยอะกัฟรอนไอซะตอรอฮูวะฆอตตอฮูในภาษาอาหรับพี่น้องชาวอาหรับเนี่ยมักที่จะใช้คำว่ากะฟารอหมายถึงว่าเป็นการอะไรเป็นการปกปิดสิ่งหนึ่ง เป็นการปิดกั้นไม่ให้สิ่งหนึ่งเนี่ยโผล่ออกมานี่คือคำว่ากุฟรุน ชาวอาหรับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอีกคำหนึ่งที่พวกเขามักที่จะใช้คำว่ากาฟารอนั่นก็คือกาฟารออัซซาริอุอันบูซูรอบิตุรอบ คนที่ทำการเกษตรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาเพาะปลูกเนี่ยมักที่จะอะไร มักที่จะเพาะปลูกด้วยกับเมล็ดพันธุ์ดังนั้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยกว่าที่จะมันจะงอกเงยขึ้นมาพี่น้องมันจะต้องอะไรขวางลงไปในดิน ขวางลงไปในดินเหมือนกับผักบุ้งเหมือนกับอะไรที่ปลูกด้วยเม็ดพี่น้องผู้ที่มีหมานมันจะต้องขวางลงในดินดังนั้นคำว่ากาฟาระอัซซาริอุอันบูซูรอบิตุรอบหมายถึงว่ากลบ เมล็ดพืชต่างๆเพื่อที่จะเพาะปลูกให้มันงอกเงยขึ้นมาฝังลงในดิน กอตตอฮะวะซะตอรฮะฟะฮุวะกาฟิรุนหมายถึงว่าเขากำลังปิด เมล็ดพืชเหล่านี้เนี่ย ให้อยู่ในดินดังนั้นคำว่ากาเฟรพี่น้องผู้ที่มีหมายในรากศัพท์ภาษาอาหรับนั่นก็คือการปกปิดนั่นเองอย่างเช่นอะไรอีกว่ากาฟารตุรอบูมาตะฮตะฮู พื้นดินเนี่ยมันปกคลุมด้วยกับอะไร ปกคลุมด้วยกับสิ่งที่อยู่ เบื้องล่างของมันอะไรก็ตามที่อยู่ใต้ดินนั่นก็คือเป็นการถูกปกคลุมด้วยกับดิน นี่คือหลักภาษาอาหรับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้นคำว่ากอตตอฮุวะกาฟารลัยลุอันอัชยะบิซุลามิฮิ อีกความหมายหนึ่งของภาษาอาหรับนั่นก็คือเมื่อเวลากลางคืน ได้ครอบงำสิ่งหนึ่งสิ่งใดด้วยกับความมืดมิดของมันนั่นก็คือกาฟารอเช่นเดียวกัน อีกความหมายหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่ากอตตอฮะวะซะตอรอฮะกลางคืนเนี่ยมันปกคลุมด้วยกับความมืดของมันโดยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมองไม่เห็น ก็จะถูกเรียกว่ากาเฟรเช่นเดียวกันคือการปฏิเสธคือการปกปิด วะตะกัฟฟะรอบิชัยอิตะกอตตอ บิฮิวะตะซัตตะรอวะกะฟะรอนิอ์มะตัลลอฮิวะกะฟะรอบิฮากุฟูรันวะกุฟรานันวะญะฮะดะฮะวะซะตะรอฮา อีกคำหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านชาวอาหรับเนี่ยมักที่จะใช้คำว่าตะกัฟฟะรอบิชัยหมายถึงเป็นการ ปิดบัง การปิดกั้นไม่ให้โผล่ออกมาคือการปกปิดนั่นเอง ดังนั้น ชาวอาหรับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาบอกว่ากาฟารอเนียมะตัลลอฮ์ปกปิดความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโปรดปรานของอัลลอฮ์ไม่เปิดเผยว่านี่คือความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮ์เป็นการปฏิเสธผู้ให้นั่นเอง ดังนั้นนี่คือหลักภาษาอาหรับที่มันสอดคล้องกับหลักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือเป็นการปฏิเสธความโปรดปรานของอัลลอฮ์เป็นการปกปิดผู้ที่ให้ บางครั้งอาจจะอ้างอิงว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่ สามารถที่จะ เป็นผู้ที่อะไรนำความโปรดปรานเหล่านี้นำทรัพย์สินเหล่านี้มาด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนี่คือความหมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยู่ในหนังสืออาซาซุนบาลากะห์และก็หนังสือมุอญัมมะกอยีสอัลลุกะห์ และหนังสืออัลกอมูสอัลมุฮีดของท่านไฟรุสอาบาดีหนังสือลิซานุนอาหรับของท่านลีอิบนีมังซูดอย่างนี้เป็นต้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือว่ามุฟรอดาตกอรีบุลกุรอานของท่านอัสบฮานีและมุอญัมอัลวาซีดของบรรดานักวิชาการต่างๆมากมายที่ ให้ความหมายที่ค่อนข้างที่จะ เข้าใจง่ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือคำนิยามด้านวิชาการคืออะไร คำนิยามด้านวิชาการนั่นก็คือตรงข้ามกับคำว่านากีดุนอีมาน การบ่อนทำลาย หลักอีมาน บิอัสบาบินมาด้วยกับเหตุผลต่างๆมากมายนี่คือแบบ ง่ายๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่ากุฟรุนมันตรงข้ามกับการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าปฏิเสธมันคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการอีหม่านบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายท่านให้ความนิยามนั่นก็คือยะฮดุนมาลายะติมมุลอิสลามุบิดูนิฮิเอายะฮดุนมาลายะติมมุกะมาลุลอิสลามิบิดูนิฮิ คำนิยาม ของบรรดานักวิชาการในด้านหลักวิชาการนั่นก็คือการปฏิเสธ ไม่ให้หลักการศาสนาสมบูรณ์ ด้วยกับมันด้วยกับหลักการของมันหรืออาจจะมีความหมายว่าปฏิเสธไม่ให้หลักการศาสนาอิสลามมีความสมบูรณ์ด้วยกับมัน เป็นการบั่นทอนหรือเป็นการลด คำว่าบั่นทอนก็คือลดไม่ให้หลักการศาสนานั้นสมบูรณ์หรืออีกความหมายหนึ่งนั่นก็คือเป็นการปฏิเสธเลยความสมบูรณ์ของหลักการศาสนาเป็นการทำลาย เป็นการปฏิเสธเป็นการทำลายหลักการศาสนาอยู่ในหนังสืออะลามุสซุนนะห์อันมังชูเราะห์ ของท่านฮาฟิดอันฮากามีหน้าที่146และในหนังสืออันมัดคอลลิดิรอซะตินอะกีดะตินอิสลามียะห์ของท่านบุไรกานหน้าที่181ลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความหมาย ที่มันมีความคล้ายคลึงกันระหว่างทั้งสองคำ ทั้งสองความหมายที่ผมได้หยิบยกนั่นก็คืออันนะจาฮิดันฮัก กะอันนะฮูซาติรุลละฮูวะมุฆัตตีฮิวะจาฮิดุนิอามิลลาฮิกะอันนะฮูซาติรุลละฮาวะมุฆัตตีฮา ในหลักภาษาอาหรับพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคำว่ากุฟรุนคือการปกปิดหรือการปฏิเสธอย่างเช่นผู้ที่ปฏิเสธ สัจธรรมเสมือนว่าเขานั้นได้ปกปิดสัจธรรม ได้ซ่อนไม่ให้มันเปิดเผยหรืออีกความหมายหนึ่งเป็นผู้ที่ปฏิเสธความโปรดปรานของอัลลอฮ์หมายถึง เขาได้ปกปิดเนียมัตความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปกปิดว่าไม่มีผู้ที่ให้ ปฏิเสธถึงผู้ให้ บางคนบอกว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมาจากคนนู้นคนนี้โดยไม่ได้อ้างอิงไปยังผู้สร้างนั่นเอง อยู่ในหนังสืออันกอมูสอันมุฮีดของท่านไฟรุสอาบาดีหน้าที่605ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สาระที่เรานั้นต้องการที่จะให้พี่น้องได้ระมัดระวังถ้อยคำคำพูดคำว่าอัตตักฟีรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีนันอะห์กามิชชะรอียะห์การกล่าวหาผู้คนว่าตกศาสนาถือเป็นบทบัญญัติหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะคำว่า กุฟรุนกับคำว่าตักฟีรเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน ดังนั้นบทบัญญัติในหลักการศาสนาอิสลามได้อธิบายคำว่าอันกุฟรุนวะตักฟีรเนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดพี่น้อง ด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาเราพูดถึงคำว่ากุฟรุนการปฏิเสธประโยค ที่ จะทำให้บุคคลหนึ่งตกศาสนาหรือการกระทำหนึ่งที่จะทำให้บุคคลหนึ่งตกศาสนาหรือความเชื่อหนึ่งที่จะทำให้บุคคลหนึ่งตกศาสนา เขา อย่าได้อะไร อย่าได้ ก้าวก่ายหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุญาตให้บุคคลหนึ่งบุคคลใด พูดในเรื่องของ คำที่เป็นการปฏิเสธหรือการกระทำที่เป็นการปฏิเสธหรือหลักความเชื่อที่เป็นการปฏิเสธ ด้วยกับอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองเพราะจะเกิดฟิตนะห์ การที่เราอยู่ในอะไร คำนิยามของอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าปลอดภัยที่สุดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะเนื่องจากว่า ถ้าหากว่าเราใช้ อารมณ์ของเราเนี่ยเราก็จะผ่านในเรื่องของคนนี้ตกศาสนาคนนั้นตกศาสนาคนนู้นตกศาสนา โดยไม่มีตัวชี้วัดในหลักการศาสนาจนทำให้เกิดฟิตนะห์ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเวลาพูดในเรื่องของหลักการศาสนาเราก็จะต้องอ้างอิงคำนิยามต่างๆหรือฮุกมต่างๆที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่พูดลอยๆหรืออาจจะเป็นการเปรียบเทียบด้วยกับสติปัญญาของตัวเองคิดว่าตนเองเนี่ย คิดว่าการกระทำเหล่านี้หรือคำพูดเหล่านี้หลักความเชื่อเหล่านี้ มันคือหลักความเชื่อที่นำไปสู่การปฏิเสธศรัทธาโดยใช้ การเปรียบเทียบหรือใช้อารมณ์ใฝ่ต่ำของเราใช้ความคิดของเราหรืออื่นๆอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีหมานไม่อนุญาตในการที่บุคคลหนึ่ง ตั้งชื่อ หรือเรียก คำต่างๆเรียกการกระทำหรือคำพูดต่างๆหรือหลักความเชื่อต่างๆที่ส่อไปสู่การปฏิเสธศรัทธาเพราะสิ่งเหล่านี้คือสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและ เป็นสิทธิ์ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถที่จะเรียกได้ไม่อนุญาตให้บุคคลหนึ่ง อธิบายคุณลักษณะ หรือฮุกมแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดเว้นแต่จะต้องไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนซะก่อน เพราะสิ่งเหล่านี้ระหว่างการตัดสิน ตัวบุคคลกับการอธิบายการกระทำหรือคำพูดเนี่ยมันย่อมที่จะแตกต่างกันพี่น้องผู้ที่มีมาในคราวก่อนผมเองก็ได้พูดถึงตักฟีรมุอัยยันวะตักฟีรุนมุตลักคำว่าตักฟีรุนมุอัยยันนั่นก็คือการพูดถึงในเรื่องของการตัดสินตัวบุคคลว่าตกศาสนาหรือไม่ประเด็นเหล่านี้บรรดานักวิชาการมีเงื่อนไขมากมายและไม่ใช่เรื่องสำหรับคนที่เป็นอะไรครูบาอาจารย์ที่ก้าวก่ายในประเด็นเหล่านี้เพราะประเด็นเหล่านี้เนี่ยมันคือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบรรดานักตุลาการศาล หรือบรรดากอดีหรือคนที่พิพากษาคนที่เป็นดาโตยุติธรรมสามารถที่จะตัดสินมีการอุทธรณ์ต่างๆมากมาย มีเงื่อนไขมากมายในการอุทธรณ์ดังนั้นการที่เรามาพูดเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานแค่เพียงเป็นการอธิบายเท่านั้นไม่ได้หมายความว่าการกระทำคำพูด หรือหลักความเชื่อจะทำให้ผู้พูดหรือผู้เชื่อผู้ที่กระทำตกศาสนาเสมอไปถ้าหากว่าเราไม่ได้แยกแยะมันไม่ต่างอะไรกับกลุ่มคอวาริจในอดีตที่อะไร ที่ละหลวมในการแยกแยะระหว่างผู้กระทำกับการกระทำต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ยะกูลูชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าฟะอินนันอีญาบะวัตตะฮรีมะวัสซะวาบะวัลอิกาบะวัตตักฟีรวัตตัฟซีกะ ฮุวะอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิ ไม่ว่าการกระทำใดที่เป็นภาคบังคับ หรือสิ่งต้องห้าม หรือภาคผลบุญหรือบทลงโทษ หรือการกล่าวหาบุคคลหนึ่งบุคคลใดว่าตกศาสนาหรือการยืนยันบุคคลหนึ่งบุคคลใดว่าเป็นผู้ที่กระทำบาปใหญ่ ทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิทธิ์ที่จะต้องมอบให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ ไลซะลิอะฮัดินฟีฮาซาฮุกมุนวะอินนะมาอะลันนาซิอีญาบุนมาเอาญะบะฮุลลอฮุวะรอซูลุฮ์วะตะฮรีมุนมาฮัรรมะฮุลลอฮุวะรอซูลุฮ์ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวดีมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่า ไม่ใช่เรื่องสำหรับบุคคลหนึ่งบุคคลใดในการตัดสินบุคคลหนึ่งหรือออกคูกลม ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่วาญิบสิ่งนี้คือสิ่งที่ฮารอมสิ่งนี้คือสิ่งที่ตกศาสนา เว้นแต่ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอะไร ทรงบังคับ ด้วยกับตัวของพระองค์เองหรือด้วยกับท่านรอซูลของพระองค์ ที่เป็นผู้ที่ออกคำสั่งในการบังคับการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือสิ่งต้องห้ามต่างๆไม่มีใครสามารถที่จะออกคำสั่ง สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งต้องห้ามเว้นแต่สิ่งเหล่านั้นจะต้องมาจากอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่จะบังคับบุคคลหนึ่งบุคคลใด จะต้องมาจากหลักการศาสนาเท่านั้นอยู่ในหนังสือมัจญูมุลฟะตาวาของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์หน้าที่5หน้าเล่มที่5หน้าที่545ก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึง ชนิดต่างๆของการปฏิเสธระดับขั้นที่ใหญ่ที่สุดมีอยู่หลายชนิดด้วยกันอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการตกศาสนา ที่อยู่ในด้านของหลักความเชื่อหรือการ คำว่าตกศาสนาที่อยู่ในระดับภาคปฏิบัติที่ไม่ถึงขั้นตกศาสนาในประเด็นเหล่านี้ก็บรรดานักวิชาการมากมายได้พูดถึงไม่ใช่ทุกการปฏิเสธมันจะนำไปสู่การปฏิเสธตกศาสนาเสมอไปพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮุฟะอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานมาเท่ากับว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่ปฏิเสธท่านอิบนุอับบาสพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้อธิบายโองการนี้ท่านได้กล่าวว่ากุฟรุนดูนะกุฟริน มันคือการปฏิเสธที่ไม่ถึงขั้นปฏิเสธตกศาสนา นี่คือความเข้าใจของชาวซาลัฟในอดีตพี่น้องดังนั้นผู้นำต่างๆที่อะไร ปกครองและก็ไม่ได้ตัดสินเป็นไปตามฮุกกลมของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องลงรายละเอียดเหมือนกับความเข้าใจของชาวซาลัฟไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ผู้นำทุกคนที่ไม่ได้ตัดสินพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะตกศาสนาเสมอไปบางครั้งที่เขาไม่สามารถที่จะฮุกกลมหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ได้เพราะเนื่องจากว่าบางบริบทบางเวลาบางสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยแต่ในหัวใจลึกๆของเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าฮุกกลมของอัลลอฮ์เนี่ยดีที่สุดดังนั้นการที่เราไม่ได้แยกแยะในประเด็นรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ ฟิตนะห์เกิดขึ้นในประเทศอาหรับมากมายพี่น้องผู้ที่มีมาในประเด็นเหล่านี้ในการที่ไม่แยกแยะระหว่างการปฏิเสธเล็กกับปฏิเสธใหญ่เนี่ยมันจะนำพาไปสู่อะไรความหายนะมากมายฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นมากมายบางคนเนี่ยคิดว่าผู้นำเมื่อเวลาไม่ได้ตัดสินเป็นไปตามบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตกศาสนา สามารถที่จะออกจากผู้นำสามารถที่จะประท้วงอย่างนู้นอย่างนี้จนกระทั่งเกิดความโกลาหลมากมายที่เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เราศึกษาความเข้าใจของชาวซะลัฟเพื่อที่จะให้เรานั้นอยู่ในความเข้าใจที่ถูกต้องไม่ให้เกิดฟิตนะห์ในอนาคตด้วยเหตุนี้การศึกษาหนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างน้อยๆอยากที่จะอะไรเป็นการริเริ่มให้เรานั้นรู้ถึงพื้นฐานความเข้าใจของหลักการศาสนาที่เป็นขั้นเป็นตอนก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นต่างๆที่เป็นการปฏิเสธเล็กและการปฏิเสธใหญ่การกลับกรอกเชิงหลักความเชื่อกับการกลับกรอกในเชิงหลักปฏิบัติมีข้อแตกต่างกันยังไงอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์